จะบอก เคล็ดลับให้ รายได้เดือนละสองล้านนะเอาแบบถ้าคุณอยากจะมีรายได้แบบอีทิปนะ เอาสมองคุณเนี่ยกองไว้ที่บ้าน ไม่ต้องเอามาเลย ไม่ต้องคิดเองเออเองอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าอะไรรู้ปะ ผมรู้มากกว่าคุณ ถ้า ไอสิ่งที่คุณคิดมัน work คุณมีรายได้สองล้านไปนานแล้ว คุณไม่ต้องไม่ต้องมานั่งฟังผมหรอก ไม่ใช่ว่าความคิดมันไม่ดีนะ แต่ความคิดเราวิธีคิดเรามันทำเงินได้เท่านี้ เพราะฉะนั้น ปัญหาของคนส่วนใหญ่ที่รายได้น้อยเพราะว่าอะไรรู้ปะ เชื่อตัวเองมากเกินไป ตัวเราทำเงินได้เท่านี้ วิธีเดียวที่เราจะ มีรายได้ รวดเร็วคือ เอาสมองของคนที่อยู่สูงสูงแต่เป็นการกระทำคุณ เข้าใจไหมพี่ผมต้องทำอะไรยังไงบ้าง คุณแค่ทำตามแต่อย่าใช้สมองเลย นี่เป็นเหตุผลที่ทิปโตเร็ว เดี๋ยวมึงจองปอร์เช่ได้ค่ะเดี๋ยวมึงซื้อรถได้ค่ะคุณไปถามมันดู ไม่เถียงสักคำ คือมันต้องมีเหตุผลดิ มันต้องมีเหตุผลสิ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ทิปแสนหนึ่ง ไม่ต้องแสนก็ได้ปะวันนี้ก็เจ็ดหมื่นแล้วนะ แต่ บังเอิญมันเชื่อ มันฟาดแสนสามทีนี้เป็นยังไงทุกคนแคปของมันโพสทั่วอินเทอร์เน็ต ช่วยมัน พี อาร์ อีก มันได้อะไรได้ความน่าเชื่อถือเขาอีก โอเค เพราะฉะนั้น วิธีที่ไปเร็วที่สุด บอกแล้วนะ ถามว่าไม่บอกนะ เลิกเชื่อตัวเองเลย นะ และเอาวิสัยทัศน์ ของคนข้างบน นะไม่ต้องคุยกันเองด้วยถ้าอยากจะไปเร็วอะอยู่ที่ออฟฟิศวันนี้เพิ่งด่าไป ปรึกษากันเก่งเหลือเกิน คนนี้ก็รายได้สองหมื่นคนนี้ก็รายได้สองหมื่นคนนี้รายได้สองหมื่นคนสองหมื่นคุยกันมันจะได้ห้าล้านยังไงวะ ถูกปะ นะ ผมจะบอก ทุกๆท่านด้วยความจริงปกติไม่เคยพูดที่ไหน ตั้งแต่ผมอายุยี่สิบเจ็ดมาถึงทุกวันเนี่ยรายได้ไม่เคยต่ำกว่าสามล้านบาทต่อเดือน สามล้านบ้างสี่ล้านบ้างห้าล้านบาทมาสี่ห้าปีแล้ว